วันนี้เรามาอยู่ในเกม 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 Minecraft กันนะครับ เอ้ย Minecraft อีกแล้วนะครับ วันนี้มาเล่นเกมนี้ในโหมดอะไรก็ได้นะครับ นี่นะครับผมทำการสร้างเองทั้งหมดไม่ได้สร้างโลกอะไรเลยครับผมสร้างเอง ไม่เชื่ออย่าเชื่อ ผมใช้เวลาเป็นเดือนเพื่อสร้างนะครับ ดูได้ครับ เป็นเดือนนะผม นี่ผมก็แอบเล่นไปไว้นิดหน่อย เล่นนิดเดียวนิดหน่อย นิดนิดหน่อยหน่อยหนึ่งหนึ่งมั้งนะ นิดหน่อยเข้าใจเปล่า ไม่ได้ นี่ก็คือประตูทางเข้าปราสาทผมนะครับ ไม่เชื่ออย่าเชื่อผมสร้างเองล้วนๆเนี่ยกลไกระบบอะไรเนี่ยผมสร้างเอง สร้างเองทั้งหมด ผมก็สร้าง นี่ผมก็สร้าง นี่ก็จะเป็นห้องที่โคตรว่าง นี่ครับ ว่างแบบนี้ครับ ทุบเล่นได้เลย ใครอยากจะสร้างแบบผมก็อยู่ใต้ลิงก์คลิปนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสร้างเหมือนผม ใช้เวลาเป็นเดือน แต่สำหรับพวกคุณกดลิงก์คลิปจบครับ เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามีบ่อลาวาอย่างนี้ ไม่ใช่บ่อลาวาก็เคยเห็นแต่บ่อไฟ ว่าอยู่ไม่น่ามีบ่อลาวาหรอกอะไรนะกระจูโอเคนะครับจ้าเหลืองถอดปัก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 ร้อยจะเป็นน้ำต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วก็จะมีเฮ้ยมึงมาจากไหนกันนะมึงไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวในส่วนร่วมของกูก็จะเป็นทางมาสู่ห้องประชุมนะครับ ก็จะเป็นห้องไปโลกกว้างใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แสนใหญ่ เดี๋ยว เวลาเที่ยง นี่ก็เป็นที่ที่ผมสร้างไว้เล่นๆเป็นบ่อไฟ มหากาฬ มหากาฬ ผมจะมาลองตายดูนะครับ ครับ G U N U N O D U N เซตศูนย์กันเลยครับ อ้าว เฮ้ย อ๋อ ตายไม่ได้นี่เอง เซฟนี้เขาห้ามอมตะ ทำไมวะ ช่างเถอะ กูสร้างเอง กูปรับไม่ให้ใช้อมตะ กูที่ควายเนาะ แต่สำหรับพวกคุณจะเป็นอมตะตามใจครับผม แต่ผมจะเป็น เอาชีวิตรอดนะครับ เอาชีวิตรอด ชีวิตรอด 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 ให้ได้ในเมืองนี้ เออ
หิวข้าว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ครับ นะครับ ที่เป็นชีวิตเราครับผม โอเค ที่เป็นคุกของเรานะครับ ห้องใต้ดิน นี่ คุกเราเอง เอ๊ะ skeleton ตีกันหน่อย เดี๋ยว ฮึบ มาเลย โอ้เชิด เดี๋ยว โอเค นี่พอดี เออเฉย ได้ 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 อันนี้ก็ได้มั้ง เออ นี่ก็ได้ เฟย ชาติไหนกูจะขึ้นได้ กูอยากรู้ กูอยากรู้ชาติไหนกูจะขึ้นได้ นี่ จะพาไปดูอะไรนะครับ นี่ครับผม โอเค ไปตายเลย ไม่เฟื่อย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  ผมก็ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสียงอะไรวะเนี่ย อุ้ย เหี้ย ผมต้องเตรียมของให้พร้อมผม ฟึบ กางเกง ฟึบ รองเท้า ฟึบ หมวก เอาแค่หมวกเลยพอ ฟึบ โอเค ฟับ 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 นี่ครับผม ไอเทม เครื่องมือนะครับ เครื่องมือเจ๊ ชึบ แฟบ พร้อมผม เปิด กูไปหนึ่ง เสร็จไปดอกหนึ่ง เอา เฟื่อย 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 โอเค ผมท้า ผมเอาแค่สปีด มาสองว่า ฟึบฟึบ นี่ผมมองเห็นผมเอาแค่นี้ ผมเอาแค่นี้ผมจะไม่เอาอะไรครับ แล้วผมจะดวลกับ monster แล้วตั้งจุดเกิดก่อนตั้งจุดเกิดปึ๊บ เพิ่ม เขียนชื่อก่อน A R K ปึ๊บ C S A N เอาเรียบร้อย ยืนยันโป๊ะ เรียบร้อยยัง โอเคแล้วก็ ซอมบี้ เอาไปดิเอาไปดิ เอาไปดิเอา อ้าวอะไรเนี่ย เฮ้ย ตายหมดเลย อ๋อ ไฟดิไฟดิไฟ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  ชุดเกราะนี่เอง โอเคใหม่นะผม โอเค เอาไฟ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  ดึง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 ก่อนดึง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 เข้า ดึงดึง ดึง โอเค โอ้ยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะตายผมขอจบคลิป